สวัสดีครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับวันนี้นะครับโอ้โหเป็นไงครับ ความบันเทิงเกิดขึ้นแล้วนะครับ พี่ๆมากันแล้วนะ นี่เร่งเครื่องกันฟูดฟีดฟูดฟีดเทอร์โบลั่นๆเลยนะครับผมวันนี้นะ พี่ๆเริ่มจับควงแต่งควงกันได้แล้วนะครับก็จะ ทำการเข้าคลองนะครับวันนี้นะ มากันแล้วนะครับเสียงเครื่องตึงๆลั่นๆนะครับเทอร์โบวิดวาร์กันเลยนะครับ นะสำหรับวันนี้นะครับ นี่นะฮะชุดนี้บอกเลยสุดจัดประหลัดบอกนะครับลั่นๆนะเทอร์โบลั่นๆมาเลยนะครับ อ้าวมากันแล้วนะครับวันนี้นะ โอ้โห ความบันเทิงมากันแล้วครับบึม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 มาเลยนะครับ นี่นะพี่ๆมากันแล้วนะครับ นี่พี่จิ๋วแต่พี่แจ๋วนะครับมาแล้วนะครับวันนี้นะ เสียงเทอร์โบเป็นไงครับวิดวาร์วิดวาร์นะครับ บึมบัมบึมบัมกันเลยทีเดียวเชียวเลยนะครับ นะครับห้าประจันบานนะครับวันนี้นะครับต้องใช้คำว่า ห้าโยงหน้าประจันบานนะครับมากันแล้วนะครับ พี่จะพี่จะเตรียมตัวไปฝ่าวังน้ำวนกันนะครับวันนี้นะ นี่นะ อืมเป็นไงครับดูดูดูวันนี้พี่อโปะหนักๆมาเลยนะปิ่มๆน้ำมาเลยนะครับ มากันปิ่มๆน้ำเลยนะครับแล้วเสียงท่อนี่ไม่ต้องห่วงบุ้มบัมบุ้มบัมกันเลยทีเดียวเชียวเลยนะครับ โอ้โหเป็นไงครับเป็นไง เป็นไงครับฟังเสียงนะฟังเสียงนะ มากันแล้วนะไม่ต้องพูดถึงครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับผมวันนี้นะ นะครับเรียงหน้ากระดานกันไปแล้วนะพี่ๆนะวันนี้นะ บอกเลยนะว่าสุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับ นี่เป็นไงครับผม โอ้โหไม่ต้องห่วงครับความบันเทิง ความบันเทิงแน่นอนนะวันนี้นะได้ดูฟังเสียงเครื่องนะ อ่า หัวจิตหัวใจพี่ๆวันนี้บอกเลยนะทุกลำเกินร้อยนะครับผมเกินร้อยทุกลำ มีร้อยห้าสิบก็เกินร้อยห้าสิบนะครับยิ่งฝากกระทิงแดงขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม ครับพี่ๆมากันแล้วนะครับแปรขบวนกันมาแล้วนะครับนี่นะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับพี่ๆมากันแล้วนะครับโอ้โหเป็นไง สุดจัดประหลัดบอกกันเลยนะครับผมนี่แปรขบวนกันมาแล้วนะครับ เรียงหน้ากระดานกันมาเลยนะครับ มากันแล้วนะครับพี่ๆนะ โอ้โหเป็นไงครับหัวจิตหัวใจกัน มากันไม่ยั้งนะครับใส่กันไม่หยุดนะครับ นะครับ มากันไม่ยั้งแล้วก็ใส่กันไม่หยุดนะครับผมวันนี้ เอฟ ซี ทางตรงนะครับ หัวจิตหัวใจนะครับผมโอ้โหเป็นไงครับ เฉียดกันมาเลยเฉียดกันมาเลยนะครับวันนี้นะ ฟันทุ่มๆนะครับท่อลั่นๆนะครับผม โอ้โหเป็นไงครับนี่สุดจัดนะสุดจัดบอกเลยนะ วันนี้นะครับบอกเลยนะหัวจิตหัวใจนะครับพี่ๆ โอ้โหสุดยอดครับผมสุดยอด พละกำลังเสียงของเครื่องยนต์นะครับมากันแล้วนะครับ มากันแล้วนะครับบอกเลยเทอร์โบลั่นๆนะฮะเทอร์โบลั่นๆ มาเลยนะครับมาเลยนะครับนี่พี่ๆมากันแล้วนะครับ เทอร์โบลั่นๆนะครับผม นี่ครับผมพี่ๆมากันแล้วนะครับ มาแล้วครับผม อ่า เนี่ยเทอร์โบลั่นๆนะ เทอร์โบลั่นๆนะพี่ๆมากันแล้วนะครับ โอ้เป็นไงครับ โอ้โหเป็นไงสุดยอดครับผมใส่กันแล้วนะ เทอร์โบลั่นๆแล้ว อ่า ตอนนี้เรียกว่าโค้งวัดเกาะแก้วนะครับผม นี่นะครับพี่ๆมากันแล้วนะครับ